สบาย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  เฮ้ย เฮ้ยนะครับ 18,000 อยากได้เท่าไหร่บอกมา 8,000 เหรอ 8,000 มึงไปรอตรงนู้นเลยนะไปรอกินทุเรียนนะไอสัตว์ไป ไอ้ไปซะแล้วเหรอไฮไลท์กูลอยไปแล้วเหรอเฮ้ยไวเกินน้องเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับ channel naklas ไลท์นะครับและวันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นะครับเรียกได้ว่ากด combo กันแบบไร้ที่สิ้นสุดกันเลยลงแบบวนไปวนมาจนมึนหัวกันไปเลยทีเดียวนะครับสนุกมันอย่างแน่นอนวันนี้นะครับผมจะมาดัน rate ของตัวละครนะครับอัปเดต stat กันหน่อยนะครับตอนนี้โจมตี2972นะครับพลังรวมอยู่ที่ 420,000แล้วก็มาอัปเดต stat กันนิดนึงนะครับตอนนี้ที่เรากำลังจะดันนั่นก็คือค่า rate ตรงนี้นะครับ 48/58 เราจะ boost มันขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้หัวที่ผมใส่อยู่นั้นมันเป็นหัว Shadow นะครับแล้วก็ไม่ได้ยัดใบ rate ไปด้วยแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกันพอดีแล้วผมก็เลยหา rate 10 มานะครับผมมากกว่าตัวนี้ 1 แล้วยัดใบ rate อีก 2 ใบอีก 10,000 บาทนะครับผมก็จะทำให้ rate เพียงพอต่อการดันขึ้น60 กว่าๆแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะในวันนี้ของตีล่อของเราก็จะมีขนดำแล้วก็บรรดาเหล่าดงดาบนะครับผมที่ผม drop มาก็เดี๋ยวจะเอาตีถ้าขึ้นบวก15ได้ก็ดีไปนะครับส่วนใบตัวนี้นะครับยังเครียดอยู่เลยว่าจะเอามาจากไหนอีกใบหนึ่งแล้วก็อาจจะมีรีสัตว์เลี้ยงด้วยอีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงตอนนี้กำลังจะเลเวล8แล้วนะครับถ้าถามว่าช้าไหมนี่ก็แอบช้านะโอเคปะถ้าพร้อมแล้วนะครับผมโอ้แล้วพี่ๆที่ดูคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้เนี่ยใครเล่นฟอสชิลอยากจะมาเหมาหมวกนี้ผมนะ cri dam 20นะครับ2รูฟอสชิลนะครับฟอสชิลนี่จบที่ cri กันทุกคนอยู่แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าหมวกสายสุดของฟอสชิลเลยนะครับก็ติดต่อมาทางเพจได้นะครับไม่ก็ลากเอาเลยมาถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปหวดกันเลย นอนตีแล้วกันนะครับผมชิวๆโบ๊ะเข้าให้โบ๊ะเข้าให้อันนี้ 100% เคาะไปก่อนเลยหนึ่งที โบ๊ะเข้าให้อันนี้อย่า ไปติดตลกกับมันนะผมบอกก่อนนะอันเนี้ยอย่าไปติดตลกกับมัน เป็นไปได้บวกชัวร์ได้บวกชัวร์ไป นะอย่าไปเล่นตลกปกปักผกพา เนี่ย99เน้นชัวร์ได้เน้นชัวร์ไป มันจะไปยากอะไรใช่ไหม ไหลๆเลย บวก3ไม่ติดตลกหรอกเราไปค้างรออยู่บวก3ไง คลิก แตกไวจังอะครับพี่ชาย อุ้ย ไหลไปไหลไปน้องๆไม่ต้องไปรีบไปร้อน ไปฟ้อนไปลำ สบาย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  เฮ้ย เฮ้ย บ้าน่ะ เราไปแนวสบายสบายซะละ85ผมว่าไม่แตกหรอก ไอ้เดินงงเลยกูไอ้ไปซะแล้วเหรอไฮไลท์กูไฮไลท์กูลอยไปแล้วเหรอเฮ้ยไวเกินน้อง โอ้โห แล้วพี่เขาเพิ่ง re เซิร์ฟมาด้วยดิ โอ้โหบวก6แล้วพี่เขาเพิ่ง re เซิร์ฟมาด้วยอะดิ แล้วพี่เขาเพิ่ง re เซิร์ฟมาให้เราด้วยอะดิ เฮีย แล้วพี่เขาเพิ่งจัด re เซิร์ฟมาดิวันเนี้ย ความเดือดมันก็เลยยังอยู่อะดิ หนุมานคุกฝุ่นเลยเดตอนเนี้ย หนุมานกำลังคุกฝุ่นเลย ขอไล่เลียงแป๊บ โอ้โห ผมว่าแม่ง สุดว่ะ ผมว่าเริ่มละเริ่มมีกลิ่นละตุ เริ่มมีกลิ่นละ กลิ่นพลังงานบางอย่าง เกิดขึ้นใต้รักกะแลผมตอนเนี้ย ไป เอาจริงแล้วเว้ย ไหลยาว ก็รถพี่มอนี่ไฟแล้วหมดซึกกันได้ ก็รถพี่ไม่ได้แรง พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วเครื่องเริ่มร้อนละ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน11ครับสวยๆอ้าว8อุ้ย ดูนี่น้องๆ การทำเงิน100,000ไป1 ล้านเขาทำเงินยังไง ดูแล้วจำเข้าใจไหมครับดูแล้วจำ การทำกำไรจาก100,000ไป1 ล้านเขาทำกันยังไงครับฉีกลูกตามึงเบิ่งนะมึงเปิดขนตาออกแล้วดูครับ วิธีการทำเงิน โอ้โหลอยเลยค่ะไอ้เปรตอ่ะไปกิจกรรมกันหน่อยแล้วกันอ่ะขายของกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับผม7วันล่ารางวัลนะครับผมเส้นทางการ <laughs> กวาดล้างรางวัลเพียงแค่นะครับคุณ live stream พูดง่ายๆก็คือเขาจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่17วันนี้เป็นวันที่18นะครับให้คุณเนี่ย live stream นะครับผมส่วนเงื่อนไขในการกำหนดนะครับผมก็ให้ตั้งแฮชแท็กพร้อมใส่ description นะครับผมของรางวัลเนี่ยจะนับคะแนนกันที่นี่เลย2คะแนน3คะแนนคนดู15คน1คะแนนคนดู50คนโดย50คน stream ติดต่อกันอะไรอย่างนี้ก็จะมีคะแนนทั้งหมดนะครับซึ่ง1 ID สามารถทำได้1ครั้งนะครับของรางวัลถ้าคุณติด top 3ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับก็จะได้นี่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 เรียกได้ว่าได้เพชรไปใช้กันฟรีๆนะครับผม stream แค่ครั้งเดียวได้นี่นะครับ stream 2ครั้งได้นี่ stream 3ครั้งได้นี่นะครับทุกๆคนสามารถร่วมสนุกกันได้ทั้งหมดเลยนะครับและสำหรับพี่ๆที่ stream ติดต่อกัน7ครั้งแล้วก็เป็น top ด้วยก็น่าได้เพชรเกือบแสนนะครับผมแต่ผมมันใช้ไม่พออยู่แล้วครับแสนนึงใช้ไม่พอผมตดแป๊บเดียวหมดแล้วครับเอ้ยพี่จดด้วยนะชื่อคลิปตีจิตสัมผัสมึงเขียนว่าตีจิตสัมผัสให้ก็ได้ขอบคุณมากครับ อันนี้คุยกับพี่ตัดต่อเขาอยู่ ตีกันแบบจิตสัมผัสกันเลยอ่ะคือรู้ว่าแบบ สัมผัสถึงเลยอ่ะแบบนี้เลยอ่ะ ตีแบบนี้ <laughs> เหี้ยเอ้ย เอาจริงรู้เลยว่าเขาเอาจริง มันแน่แม่จู้ เข้าใจปะเข้าใจคำนี้ปะมันแน่แม่จู้อ่ะ แบบนี้เข้าใจปะอย่างเงี้ย PW กูยังไม่ถึง15เลยกูบอกให้ แสงตะวันที่ส่องในยามเช้าอยู่เลย โอ้โห ฉันรู้ฉันผิดฉันเสีย50%ฉันใช้อารมณ์เป็นเรื่องบานปลายแต่อยากให้รู้ไว้ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอคือไฟส่องทาง เธอคือทุกอย่าง ก็ไม่ได้ยากหรือเปล่า มาแล้วครับมันไม่มีแสงใด48กับชีวิตที่มันเหิด เลย เฮ้ยผมเริ่มจับสูตรมันได้ละสูตรใหม่อันนี้สูตรใหม่นะ อันนี้สูตรใหม่ผมเริ่มจับสูตรใหม่เขาติดละ เห็นปะผมเริ่มจับสูตรใหม่เขาติดละ บอกแล้วว่าเราอ่ะนักดาบมือฉมัง จะไปยากอะไรวะ เกมเปลี่ยนก็เปลี่ยนตามเกมดิวะ เห็นปะกูรู้แล้วแหละแม่ใครจะมาพันธนาการความโหดของจารย์ฟลุ๊คได้วะ ไอ้พวกที่ล้าหลังเท่านั้นแหละมันจะตีไม่เป็น เป็นไงอย่าให้เกมหลอกคุณคุณก็หลอกเกมไป ไปเลยอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ หลอกผมได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ผมก็ comeback กลับมาได้อะ ผมอะเก่งแค่ไหวพริบผมบอกแค่นี้แหละ หมวกลดราคาหน่อย400,000ดึงเลยเหรอ หมวก400,000ดึงเลยเหรอคลิปยังไม่ออกเลยเหรอแล้วไอ้พวกที่ดูคลิปตอนนู้นก็อ้าวไหนอะหมวกมึงบอกจะขาย ขายออกไปแล้วต่ำสุด 490,000 ลูกพี่มีใบเดียวในซื้อ พี่เอาไปผมก็ได้ 44,000 เอง ถ้าพี่เอาผมลดให้ 45,000 อะ 450,000 ตั้งเลยครับได้เลยครับพี่ชาย คุณโรนินจัดไปให้เลย 45,000 เห็นไหมผมได้ 400,000 เป๊ะ 45,000 อย่างน้อยได้เอาไปหมุน ใครเอาชิ้นไหนอีกไหมแอม8ฟอสกันเอาไหมแอม8ฟอสกันเอาไหมกูขายของเลยมั่วแล้วตอนนี้ไอ้มาดคลิปขายของมั่วมาแล้ว เสื้อปืนลดได้ไหมเสื้อปืนอยากได้เท่าไหร่น้องบอกมาเลยครับฟอสกันเหรอฟอสกันแอม8ทองใช่ไหมครับมี10เดี๋ยวไปบูทเอาทีนึงนะครับ 18,000 อยากได้เท่าไหร่บอกมา 8,000 เหรอ 8,000 มึงไปรอตรงนู้นเลยนะไปรอกินทุเรียนนะไอสัตว์ไป90สุดไม่ต้องถอดใส่ถอดใส่น่ารำคาญเดฟต่างกันแค่20ซื้อไม่ซื้อครับ90มีใครให้มากกว่า90ไหม โอเค ตัวท็อปนะครับผมก็ขอให้พระจิตพระใจดลจิตดลใจคุ้มครองเจ้าของใหม่ด้วย ก็คุ้มครองเจ้าของใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมให้ นี่ไม่มีใครขายเลยนะครับในตลาดยังไม่มีใครเคยขายแม้แต่ชิ้นเดียวคุณไม่พูดเลยว่าคุณมีชิ้นเดียวในเซิร์ฟลงอาคมให้เลยนะครับ390111ไปโค้ด11นะ ชิ้นเดียวในเซิร์ฟเวอร์ครับ ฝากด้วยแล้วกันนะฮะลงไปเรียบร้อย อภิโชค ดึงด้วยนะมึง มีเลขรหัสสินค้าไหมครับลงท้ายด้วย11ครับสินค้าผมลงท้ายด้วย11เร็วเร็วเร็วจะเก็บของแล้วจะไปทำอย่างอื่นแล้วดิปิดตาไม่มีมีนวะร้านข้างๆเดินไปเอง มาทำของดีกว่า ใบเป็นล้านนะน้องใบเป็นล้านล้านนะ อย่าดื้ออย่าซนนะ99เปอร์ค่าออฟ7 ล้าน อย่าดื้ออย่าซนนะน้อง อย่าตุกติกพี่นะน้อง โอเค หวานเจี๊ยบมานะครับก่อนปิดคลิปวิดีโอก็ขออนุญาต off สัตว์กันสักกันนิดสักกันนุ้ยกันนุดกันเนาะเหลือกี่นาที12นาทีได้เลยชิวๆ12นาทีน่าจะพอมีเวลาขอ max crit rate สัก2อัน ให้ได้แบบ ให้ได้เติบโต มา500ล้าน max crit rate ต้อง2อุ๊ยออยแท็ก10อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย รั่วละ อุ้ยเฮีย จริงๆมันเป็นสายฟาร์มแบบ balance ชิวๆเลยนะเนี่ย เราต้องเอาให้สุดอะคือทำคลิปอะนะครับอย่างว่าเลยนะ กูเกิดมาเป็น content creator เองแหละนั่นแหละ แล้วก็พวกมึงชอบดูกันเดือดกันนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราพาไป war ครับหลังจากทำตัวเสร็จนะรับรองว่ามันแน่นอนนะครับผม ส่วนคนที่ดูอยู่ไลฟ์อยู่ก็คือคลิปนี้แหละตอนนี้แหละงั้นก็ทำต่อครับไป เนี่ย ยังไงเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะดัน max crit rate 3หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว untrain resist คิ กันล้ม ดูด mana ไม่เอา มิน attack เงินไม่เอา ขออีกที คือมันต้องได้ crit rate 3ช่องนะครับไม่งั้นผมไม่เอา ไปต่อครับ กันล้ม กัน crit กันจับ อุ๊ย rate mana กันระเบิด mana ได้ แต่ก็ยังดีไม่พอครับ ต้องเหลือ120ล้านเนาะไปครับ เฮ้ยดูเลือดเพอยิต กันล้ม ขีแดม2ยังไม่สุดยังไม่สุด mana absorb เปอร์เซ็นต์เลือด80 drop 2รู มึงบ้าบอไม่น่าเลยกูน่าจะพอ อุ้ย max crit rate ไม่ออกเลยอะ max crit rate ไม่ออกเลยเว้ย เอาไม่อยู่ พอ จบ พอก่อน เอาไปวอก่อนเดี๋ยวค่อยมารีใหม่พอแค่นี้ครับอ่ะโอเคครับ โอเคครับผมกูไปก่อนละใครจะยังไงก็เดี๋ยวว่ากันนะครับผมเอา attack มา 20 กัน rate 2นะครับผมบวกว่าเมีย damage อีก10นะครับผมเหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งร้านนั่นนะดิกว่าจะฟาร์มหามาได้โคตรนานนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับลากันไปก่อนนะขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ที่แวะมาอุดหนุนสนับสนุนกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะเอาความสุขมาแบบคลิปหน้าคลิปหน้ามีวอลนะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปก็ patch ใหม่พอดีน่าจะมีอะไรให้ตีเยอะแยะมากมายเลยแหละนะครับผมรอติดตามชมได้สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับทุกคนครับผมสวัสดีครับ